เมื่อใครได้ยินคำบอกเล่าเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าแต่ไม่เข้าใจมารร้ายก็มาฉวนเอาสิ่งที่หว่านในใจของเขานั้นไปเสีย นั่นแหละได้แก่เมล็ดพืชซึ่งหว่านตกริมหนทาง พี่น้องสิ่งแรกที่มารซาตานจะขโมยจากเราก็คือเมล็ดพันธุ์พระวจนะของพระเจ้านะคะ เราอาจจะถ้าเราไม่ได้ตั้งใจนะคะเมื่อเราฟังแล้วเราอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะเพราะว่ามารซาตานพยายามที่จะฉวยความเข้าใจนั้นออกนะคะ สิ่งที่มารซาตานพยายามทำนะคะเพราะมันรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าเราเข้าใจเราใคร่ครวญมันจะมีโอกาสที่โจมตีเราได้น้อยมากนะเพราะฉะนั้นมันพยายามให้เราเนี่ยไม่ใส่ใจในพระวจนะของพระเจ้านอนตื่นสายตื่นก็อ่านพระวจนะของพระเจ้าไม่ทันพอถึงเวลาก่อนนอนก็เหนื่อยเกินไปไม่มีเวลาอ่านพระวจนะของพระเจ้าระหว่างวันทำงานยุ่งเกินไปไม่มีเวลาที่จะนึกถึงพระวจนะของพระเจ้านะหรือเวลาที่ต้องการพักผ่อนอ้าวดู Facebook จนเกินเวลาง่วงนอนแล้วไปนอนนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเอาสิ่งอื่นมาให้เรา ให้ความสำคัญมากกว่าการให้ความสำคัญกับพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องอย่าลืมนะคะว่าจิตวิญญาณของเราต้องการอาหารนะในการที่จะเติบโตและนั่นคือพระวจนะของพระเจ้าที่เราจะต้องอ่านแล้วเข้าใจนะคะ พี่น้องถ้าเกิดพี่น้องไม่มีเวลาอ่านพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องมีช่วงเวลาที่พี่น้องจะต้องอาบน้ำพี่น้องจะต้องเข้าห้องน้ำนะคะ พี่น้องไม่มีเวลาอ่านพี่น้องเปิดเลยนะคะเปิดจากแอปพระคัมภีร์นะคะเพราะว่าแอปเนี้ยจะมีเป็นเสียงพี่น้องเปิดฟังเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่มีข้ออ้างเลยที่จะไม่ใส่ใจในพระวจนะของพระเจ้านะคะถ้าพี่น้องรู้สึกว่าพี่น้องไม่ใส่ใจพระวจนะของพระเจ้าแสดงว่าพี่น้องกำลังถูกวิญญาณชั่วถูกมารซาตานนะคะกำลังขโมยพระวจนะออกไปจากพี่น้องนะคะแล้วเราจะอ่อนแอลงถ้าเราขาดพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องจะอ่อนแอนะคะเวลาที่เรามีเรื่องเครียดพี่น้องจะไม่มีทางออกเลยนะคะแต่พระวจนะของพระเจ้าเป็นความสว่างเป็นทางออกสำหรับเราทุกอย่างในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเราท่องพระวจนะของพระเจ้าเรายกพระวจนะของพระเจ้าขึ้นมาเราอธิษฐานเราก็ใช้พระวจนะของพระเจ้านะเพราะฉะนั้น เมื่อเราได้จดจ่อติดสนิทอยู่ในถ้อยคำของพระองค์นะคะเราจะเข้มแข็งและเราเกิดผลพระเยซูบอกว่าถ้าเราออกห่างจากพระองค์เราไม่สามารถทำสิ่งใดได้เลยแต่ถ้าท่านฝังสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังสนิทในท่านท่านจะเกิดผลมากพี่น้องไม่ใช่แค่อ่านพระวจนะเฉยๆต้องให้ถ้อยคำนั้นฝังสนิทในเรานะฝังสนิทหมายความว่าเราใคร่ครวญจนมันเป็นตัวเรานะเราใคร่ครวญจนมันฝังสนิทอยู่ในจิตวิญญาณของเราแล้วเมื่อนั้นพี่น้องจะเกิดผลมากอย่าปล่อยให้มารซาตาน ล่อลวงให้เราหลงทางนะคะอย่าปล่อยให้มารซาตานบอกเราว่าพระวจนะของพระเจ้าไม่สำคัญ เพราะว่าแท้จริงแล้วมันสำคัญนะคะไม่งั้นมารซาตานจะไม่พยายามขโมยไปจากเรานะคะพระวจนะของพระเจ้าอีกข้อหนึ่งบอกว่าประชาชนของเราอ่ะถูกทำลายเพราะว่าขาดความรู้นะคะความรู้นั่นคือความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าเราถูกทำลายได้โดยง่ายนะคะด้วยสิ่งที่ล่อลวงมารที่โกหกในหัวเราหรือแม้กระทั่งคำสอนที่เทียมเท็จสามารถทำลายประชากรของพระเจ้าได้เพราะฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าสำคัญพี่น้องให้เราให้ความสำคัญกับพระวจนะของพระเจ้าตลอดเวลาของเรานะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ